ไม่หยัง
อะไร
เกิดหยังขึ้น ฮะ
อะไร
ตรวจ
เนี่ย
ละเอียด ละเอียดคงไป เจ้าสิไปตื่นไปซื้อน็อตติ ฮะ กวาดเฮียนบ่เห็นเลยติ
สองรอบ
เจ้าว่ามันตกไปอยู่ไสบัดนี้
ตัวเองสงสารเขาไหมอ่ะ
ไม่ใช่แล้วถ้าเกิดเราเรียกเขามาซ่อมแล้วเขาจะมีน็อตมาติ
มีมันซื้อมันน็อตมันหาซื้อที่ไหนก็ได้
ป๊าด
ตัวเองไม่สงสารแทนที่จะสงสารเขาเขาเจตนาดีเขาทำเขาอยากให้มันเรียบร้อยไงเขาคิดว่าเขาทำได้อยู่แล้วมันก็เขาก็เข้าใจเขาก็ทำได้แต่น็อตมันหาย
โถ่
เจ้าที่แกล้งเขา เขาไม่ค่อยมาบ้านเจ้าที่เขาเลยแกล้ง
ป๊าด
ถ้าเจ้าที่ไม่แกล้งเขาเขาโอ๊ยเสร็จแล้ว ผ่านแป๊บเดียว กำลังสิเรียบร้อยแล้ว หมุนแล้ว มันตกไปจะไปใส่บุ
อุ้ยติ
กวาดบ้านสองรอบ แฟน เขาก็ไล่อยู่ดีๆของเขานี่แหละไล่ติ๊กต็อกเอาไล่ กำลังสิง่วงก็เลยเอาไล่ย่านหลับ ไล่ไปไล่มาก็เลยยางมาวะนี่ไม่เห็นโคมไฟนี่
ก็เลยซ่อม <laughs>
เขาไปซื้อมาซ่อมเองก็ได้